คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์จิตใจของข้าพงหลายสงบคอยท่าพระเจ้าแต่องค์เดียว ความรอดของข้าพงหลายมาจากพระองค์ พระองค์เท่านั้นที่ทรงเป็นศิลาและเป็นความรอดของคนชอบธรรม เป็นป้อมปราการของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ข้าพงหลายจะไม่หวั่นไหวใหญ่โตข้าแต่พระเจ้าโดยพระคุณความรักและพระเมตตาของพระองค์ข้าพงหลายจึงได้มีความหวังใจในพระสัญญาของพระองค์พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่และพระองค์ทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงสนองมนุษย์ตามการงานของเขาใครหว่านสิ่งใดก็ต้องเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสอนและทรงฝึกใจของข้าพงหลายให้มีความยับยั้งชั่งใจด้วยฤทธิ์เดชจากพระคำของพระองค์ และโดยการทรงสถิตขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์และโดยการทรงช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ทำให้ข้าพงหลายได้มีประสบการณ์กับการอัศจรรย์ของพระองค์ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพงหลายได้ขอบคุณพระองค์มากขึ้นในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าหลายครั้งหลายคราที่ประชากรของพระองค์ได้ตกจากระดับอันควรเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการงานของเนื้อหนัง และหันใจไปประพฤติตามอย่างคนที่ไม่เชื่อนำเงินของพระเจ้าซึ่งทรงเมตตาประทานให้ไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เล่นการพนันหวังโชคลาภตามความคิดของมนุษย์ แต่กลับละเลยในการอธิษฐานด้วยความเชื่อเพื่อขอพึ่งในการเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้า จึงมีเหตุให้คริสเตียนไม่น้อยติดบ่วงแร้วของมารซาตานก่อคดีบาปชั่วในสายพระเนตรของพระองค์ท้ายสุดก็ขาดสันติสุขในการดำเนินชีวิตและตรอมตรมด้วยความทุกข์เพราะหลงรักเงินทองข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยต่อทุกๆคนที่กลับใจใหม่ในวันนี้ขอทรงช่วยแต่ละคนที่หลงเจินไปกับราคะตัณหาทางโลกนั้นกลับสู่สภาพดีกลับมามีความหวังใจในพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายแน่ใจว่าพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในผู้เชื่อทุกๆคนแล้วพระองค์ก็จะทรงกระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ ข้าแต่พระเจ้าขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำให้ข้าพงหลายเรียนรู้ที่จะสังเกตได้ว่าสิ่งใดประเสริฐที่สุดเพื่อคริสเตียนไทยทุกๆคนจะได้เป็นคนบริสุทธิ์และไม่เป็นที่ติได้ในวันแห่งพระคริสต์ โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยความรักของข้าพงหลายจำเริญยิ่งยิ่งขึ้นพร้อมกับความรู้และวิจารณญาณทุกอย่าง ขอให้การงานทุกๆอย่างทั้งงานพันธกิจและงานธุรกิจตลอดจนการศึกษาเล่าเรียนของลูกหลานในครัวเรือนมีความจำเริญและสำเร็จผลเป็นอย่างดีข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดปกป้องคุ้มครองข้าพงหลายให้รอดพ้นจากสิ่งซึ่งชั่วร้ายทั้งปวงขอให้ทุกๆคนที่วางใจในพระองค์นั้นมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน